สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็จะมีเทิงเลข สรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นอ่าบางเซียนเด้อครับพี่น้องที่ อ่า ให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะแล้วก็เซียนที่เพิ่นได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะครับผมก็จะได้เห็นในคลิปนี้พร้อมครับถือว่าเป็น อ่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผมแนวทางตัวเลขครับผม ครับก็จะมีเซียนเด็ดๆครับพี่น้องเนาะเอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผมครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับพร้อมกับตัวเลขอีกเซียนที่เพิ่นบ่ทันได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะ ครับผมไปเบิ่งนำกันในคลิปนี้ครับ เอานี่ก็เป็น ที่เด็ดก็ว่าได้ครับผมที่เด็ดก็ว่าได้อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนโชคดีเด้อครับผมครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ครับกระแสเลขดังก็เป็นที่ทราบกันดีครับผม ครับกระแสเลขดังบนก็เป็นที่ทราบกันดีครับเลขก็ถือว่ามาทิศทางเดียวกันหลายสำนักครับพี่น้องเนาะ ทิศทางเดียวกันหลายสำนักครับบางสำนักเพิ่นกับ พยายามที่จะ อ่า หลีกเลี่ยงหรือว่าหาตัวกันมาทดแทน อ่าเลขแปดได้ครับผมครับหลายสำนักคือกัน ครับ ถ้าเลข หามาแปดก็ถือว่า ได้เฮกันครับพี่น้องเนาะถูกกันทุกท่านแต่ว่าอาจจะได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผม ครับอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดี ถ้าเกิดไม่มาแปดครับผมครับจะอาจจะลบมาทางเจ็ดหรือว่าเก้านี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผม ครับจังใดกลับไปพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับผมมา ย้ำอีกที่หนึงก็ได้ครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึงก็ได้ครับผมเพราะว่าจะเป็นอาจารย์ชายแดนครับผมครับที่ท่านในลงคลิปก็จะมีพ่อแสวงครับผมพ่อแสวง เพราะว่าสังเกตเบิ่งเลขเพิ่นแล้วครับพี่น้องเลขเด่นของเพิ่นกับชุดประกบนี่ เข้ามา สามงวดสี่งวดแล้วเด้อครับผมครับของพ่อนี่ ครับแต่ว่าก็มีที่อูน้ำชัยลงครับพี่น้องเนาะก่อนหน้านั้นแล้วก็ แล้วก็ทิ้งช่วงไปครับผมครับมื้อนี้ก็เลยเอามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งครับผม เป็นเลขชุดเต็มครับผมเพราะว่า พ่อแสวงนี่เพิ่นบ่มีเด็ดแต่ลาวเด้อครับผมไทยเพิ่นก็เด็ดคือกันครับ ตั้งแต่ที่ ครั้งแรกเลยครับพี่น้องเนาะเลขพ่อแสวงนี่เพิ่นจะมาเป็นเลขไทยเด้อครับผมเพิ่นเคยแตกสามตัวแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับเลขของเพิ่นนี่ เคยแตกสามตัวบนมาแล้วครับผมก่อนที่เพิ่นจะมาให้แนวทางเล่า ครับมื้อนี้ก็มีอีกหลายเซียนอยู่ครับผมทั้งเป็นเลขสายด่วนของปู ครูบาวัดป่าครับผมเพิ่นฝันดีครับพี่น้องเมื่อคืนนี่เพิ่นก็เลยโทรมาหาอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมครับแล้วก็อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะมีโค้งสุดท้ายเพราะว่าปู่ชลบุรีครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องขอให้โชคดีครับผมหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมครับขอให้โชคดีครับพี่น้องเนาะ ครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเริ่มที่บ่ทันได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะก็คือพอแสวงครับผม ครับเพิ่นมีเด็ดทั้งเลขเล่าวครับผม ครับ หมู่บ้านก็แตกครับพี่น้องเนาะแตกแปดเก้าตรงๆเลยของพอแสวง ครับนี่คือเลขไทยเพิ่นที่อยากให้พี่น้องที่จับตาเบิ่งได้ครับผม งวดว่าหันเพิ่นให้มากอะเป็นแบบนี้แหละครับผมบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขชุดทั้งสี่แหละครับผม อ่าเด่นสามตัวละประกบสามตัวครับผมเป็นเลขเก้าหาง งวดว่าหันเขาทั้ง เจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่งด้วยครับผม งวดนี้ครับผมเด่นแปดเก้าศูนย์ครับประกบ หนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้อง แปดเก้าศูนย์ประกบหนึ่งศูนย์ห้า จับคู่ครับผมชุดเต็มเลยครับพี่น้องแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าครับผม นี่นะครับ เพิ่นมักศูนย์หาได้ครับพี่น้องเน้นล่างศูนย์หาเม็ดเดียว ครับ อยู่นี่นี่ครับผมถ้า ถ้าเป็นไปตามที่ สถิติหรือว่าที่ผ่านผ่านมาครับพี่น้องต้องมีให้เห็นบ่บนกลางครับผมเพอเพอเขาเทิงบนเทิงล่างครับผม จะเห็นว่าบ่มี แปดสองนะครับผมหรือว่าเจ็ดบ่มีเจ็ด บ่มีเจ็ดเลยครับผมเลขเพิ่น ครับ แต่ว่า นี่เพิ่นมักตัวนี้ครับพี่น้องศูนย์ห้านี่ก็ถือว่าดังเด้อครับผมศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้าห้าครับพี่น้องเนาะเลขล่างศูนย์ห้าเก้าห้าสองห้านี่ครับผม ที่ที่ลงคลิปที่เห็นเห็นเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะพ่อแสวงครับ คนภูเขาครับพี่น้องเพิ่นอ่าเพิ่นให้คลิปแรกก็ตั้งแต่ต่องวดเพิ่นแล้วครับผมครับคลิปนี้เพิ่นมาโค้งสุดท้ายให้เพิ่นว่า เพิ่นว่าแปดบ่หนามาบนแล้วครับผมครับแปดไม่น่ามาบนครับเพิ่นเพิ่นจับเลขนี้แปดเลยครับพี่น้อง ครับคลิปแรกอาจจะมีแปดอยู่ครับผมนี่เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มา วิ่งบนเจ็ดกับเก้าครับผม สองตัวบนเจ็ดสองเก้าสอง ครับ สามตัวบนเพิ่นมี สี่เจ็ดสองห้าเจ็ดสองครับ กันสี่เก้าสองห้าเก้าสอง เก้าเจ็ดสองครับผม ล่างมีแปดครับพี่น้องเนาะแปดกับหนึ่ง แปดสี่กับหนึ่งสี่ครับ กันแปดสองแปดสามแปดหกครับผมนี่ คนภูเขาครับผมโค้งสุดท้ายเพิ่นเพิ่นว่าแปดไม่น่ามาบนครับ เช่นกันกับปูชลบุรีครับผมปูชลบุรีเพิ่นก็ว่า แปดมาได้แค่หลักร้อยครับผมทำจะมาสิบหน่วยไม่มีครับผม ครับ เหมือนหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับผมแปดเพิ่นว่า สิบหน่วยไม่มีครับ เพิ่นให้บนเก้าเลยครับผม สี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าครับผม กันสี่หนึ่งสี่หก อาคลิปแรกเพิ่นจะให้วิ่งเก้ากับสี่ได้ครับผมครับคลิปนี้เพิ่นก็เลยมา ว่าเก้ามาแห้งกว่าสี่ครับผม แต่ว่าก็อย่าถิ่มครับพี่น้องเนาะ สามตัวบนหกสี่เก้า หกเจ็ดเก้าครับผม เลขล่างวิ่งห้าด้วยครับผม ล่างวิ่งห้า สองตัวล่างครับพี่น้องห้าหนึ่งห้าสาม สามห้าเนี่ยครับผมเลขสองหางและกันหนึ่งสี่ครับ นี่เป็นเลขสายด่วนของอาจารย์สายบุญวัดป่าโทรมาว่าปูฝันเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง ฝันว่ามีคนเอาวัวมาให้สองตัวแก้ใส่รถมาครับผม ครับแก้ใส่รถมาให้ ปู ครับ ปูกตีไปสองสี่สองสองสองหาครับผม ซึ่งก็ตรงกับเลขปูนิมิตคลิปแรกได้ครับพี่น้องคลิปแรกชนกันอยู่ ครับที่ปูให้สี่สองสองครับ กับเจ็ดสองสองครับพี่น้อง กันศูนย์ห้าและเจ็ดสองครับผม ครับศูนย์ห้าชนพอแสวง นี่ครับพี่น้อง เอามาทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอันนี้เป็นเลขชุดของอาจารย์ชายแดนเพิ่นว่า อ่าเลขนอกกรอบนี่แหละครับผมเจ็ดสามกับแปดสามเนี่ยอ่ะตัวที่ครับแปดเจ็ดสามและเจ็ดสามครับ เป็นเลขนอกกรอบที่ เพิ่นบ่ค่อยให้เลยครับผมครับ ที่ตามในคลิปที่เคยเว้าครับผมอันนี้มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับผม ชุดเน้นกับแปดสองเจ็ด แปดสองแปดครับผม ก็อยู่ในชุดอ่า เต็มเพิ่นนี่แหละครับผม ครับ นี่เป็นชุดเต็มแล้วก็มาโค้งสุดท้ายครับผม ครับเพิ่นว่า ถ้าซื้อ บ่ได้ครับพี่น้องเนาะซื้อเจ็ดสามครับผมเป็นเลขนอกกรอบเลขพิเศษ นี่ครับผมเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมลงไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ลงไปแล้วครับก็เลยบ่ได้อ่านให้พี่น้องเบิ่งครับผมให้พี่น้องแคปเอา ครับ นี่ก็เลขล่างของเพิ่น เลขดับก็ยังคือเก่าครับพี่น้องเนาะหกศูนย์หนึ่งครับ ดับล่างสี่เจ็ดศูนย์ ครับ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองเก้าครับผม สองห้าเลขเด่นล่างเพิ่น ครับอันนี้มาทบทวนให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับเสี้ยนที่เพิ่นเข่าวังหันเด้อครับผม ครับเข่าเจ็ดเก่าวังหันนี่อาจารย์ประจันตะข้ามเหมือนกันครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นก็ให้ต่องวดดีครับผมนี่เพิ่นให้มาตั้งแต่เลขออกเลยครับ เลขก็บ่ถิ่มกันหลายเด้อครับผมกับอาจารย์ชายแดนเจ็ดสองแปดครับพี่น้องเนาะ เจ็ดสองแปด นี่ครับผม เลขเลขสองตัวก็มีคล้ายๆกันอยู่สองแปดสองเจ็ด แปดเจ็ดครับพี่น้องเนาะ เห็นชัดป่ะครับ นี่สองเก้าเก้าสี่ครับผม อาจารย์แม่นอยู่เด้อครับผมอาจารย์ปัตตนข้ามนี่ครับผม เบิ่งเทียบไปนำกันกับอาจารย์ชายแดนก็ได้ครับพี่น้อง นี่ก็พอเสี้ยนน้องค่ายเพิ่นก็มาทิศทางคือๆกันครับผมงวดว่างหันเพิ่นก็ได้เจ็ดเก้าคือกัน เส้นน้องค่ายกับเจ็ดเก้าคือกันครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็มี เลขคล้ายๆกันอยู่ครับผม เจ็ดแปดจังสี่ครับพี่น้องเนาะเจ็ดสามที่เพิ่นจับไว้แตะโดนแล้วครับผมเจ็ดสองสิ ครับ เจ็ดแปดหกนี่ระวังครับ ซื้อบ่ได้แล้วครับผมติดแปดครับมาเล่นเจ็ดสามเจ็ดสอง นี่ก็ได้ครับผม เลขในตารางครับผมคล้ายๆกัน พอบินเดียวครับผมมาย้ำอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องเลขรางเพิ่นห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งเก้า แล้วก็แม่บางบัวทองครับพี่น้องเนาะสูตรพม่าเพิ่นบ่ได้แต่ว่าสูตรลอยมาไล่กับปลาตะเพียนนี่เพิ่นแม่นครับผมเก้าศูนย์สองหรือ สี่สองสี่ครับ สองสี่ก็ชนกับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องเนาะ สองสี่ชนกัน อาจารย์สายบุญวัดป่าครับ กับบ่แน่คือกันครับพี่น้องเนาะตัวเลขครับผม แล้วก็มาที่ เลขของพี่น้อยครับผมพี่น้อยว่างหันเขาเจ็ดเก่าบนครับผม เพิ่นเลขสลับเขาบนลงล่างสิครับพี่น้องเนาะงวดนี้บ่แน่เด้อครับผมล่างเพราะว่าเลขบนนี่ซื้อยากแล้วครับผม นี่เพิ่นก็ให้ต้องงวดคือกันครับพี่น้องพี่น้อย เลขล่างมีหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสองครับผมหนึ่งสองก็ระวังให้ดีเด้อครับผม เลข มาแปลกๆครับผม เอาครับพี่น้องครับผมนี่กลับมาสรุปให้พี่น้องที่ได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ อ่าดึงมาเป็นบางเซียนเด้อครับผมครับ เป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงพี่ประกายก็ลงไปหมู่บ้านเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับผมครับลงคลิปไปหมู่บ้านนี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องครับผมถือว่ามีที่เด็ดแต่ละเซียนแต่ละท่านครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ